คุณเชอรี่ เรื่องที่คุณเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆเนี่ย เรื่องเนี้ยกำลังจะถึงสำนักงานใหญ่แล้วนะ แล้วก็ตอนเนี้ยท่านประธานก็ได้ส่งลูกสาวเขาเนี่ยมาสมัครงานแล้วด้วย
แล้ว ใครล่ะคะ ที่เป็นลูกท่านประธาน
ใบสมัครงานกรอกตรงไหนบ้างคะ
กรอกใบสมัครให้เรียบร้อยระบุเงินเดือนและตำแหน่งที่อยากได้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ปากกาที่พวกเธอหยิบไปเนี่ยแท่งละ10 บาทนะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ
นี่ หยิบไปแล้วไม่รับคืนนะคะ
ก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ เอกสาร
สมัครฝ่ายบัญชีเหรอ เงินเดือนดีอนาคตไกลนะเนี่ย
นี่ค่ะ เอกสาร
สมัครแม่บ้านเหรอ อ๋อ เรียนไม่จบ <laughs> อย่างว่าเนาะสมัยนี้ต้องรีบหาเงินนี่ ไม่เป็นไรนะ อยู่ที่เนี่ย เดี๋ยวไม่นานก็ตั้งตัวได้
จริงเหรอคะ
แต่ว่า เข้าฝ่ายบัญชีเนี่ย มันก็จะต้องมี ค่าใช้จ่ายเยอะนิดนึง
อืม ค่าค้ำประกันล่ะคะ
ไม่ใช่จ้า <laughs> มันเป็นค่าดำเนินการอะ ฉันต้องทำงานหลายขั้นตอน มันก็เลยต้องมีค่าใช้จ่าย ไม่งั้นพวกเธอก็ไม่ได้ทำงานที่นี่นะ
อ่า สรุป มันก็เป็นค่าแปะเจียนนี่เอง ไม่งั้นก็คงไม่ได้ทำงานที่นี่แน่
ฉลาดนี่ อยู่เป็นนะเรา
แล้วแม่บ้านนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่เหรอคะ
แม่บ้านเหรอ 5,000
คือ ขอผ่อนเดือนละ1,000ได้ไหมคะ
ก็ได้นะถือว่า ฉันสงเคราะห์แล้วกัน
นี่ค่ะ เอกสารของหนู
แม่บ้านเหรอ ไม่ต้องดูอะไรมาก จ่ายมา 5,000
หนูไม่มีเงินนะคะ หนูขอสมัครตามคุณสมบัติได้ไหมคะ แบบที่ไม่ต้องยัดเงินนะคะ
ไม่ต้องยัดเงินเหรอ ได้ เธอไม่ผ่าน
เดี๋ยวนะคะ คุณสมบัติของหนูไม่ผ่านตรงไหนเหรอคะ
คุณสมบัติแม่บ้านที่ฉันต้องการ ต้องพูดภาษาอังกฤษได้
คือ ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอคะ คือหนูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะค่ะ
สำหรับเธอที่ยอมจ่ายเนี่ย ฉันอนุโลมให้ละกัน
ขอโทษนะคะ ว่าแต่แม่บ้านต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ แม่บ้านที่ไม่ได้จ่ายเนี่ย ต้องพูดภาษาอังกฤษได้เท่านั้น
จ่ายจ่ายไปเถอะ จะได้จบจบ
เน่ เธอคนนั้นอะ ลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษสิ Hurry up
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning everyone. My name is Nalinipa. I'm come from Chiang Rai. I'm graduate from Rajabhat University. Today I'm going to apply for a cleaning job. I hope to work with you guys. Thank you.
เออ ก็พอได้นี่ เดี๋ยวให้เข้าไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยก็ดูอีกทีแล้วกัน
โอ้ย เดือนนี้ไม่รู้จะมีตังค์พอจ่ายให้ HR หรือเปล่าเนี่ย
เอ้า เกิดอะไรขึ้นอะแก
ก็กระเป๋าตังค์ฉันนะสิ ดันมาหายช่วงนี้พอดี
แกหาดูดีๆหรือยัง
หาดีแล้ว ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
นี่ สิ้นเดือนแล้วไหนเงิน ที่บอกว่าจะผ่อนอะฮะ
คือ หนูขอผ่อนเป็นเดือนหน้าได้ไหมคะ พอดีกระเป๋าตังค์หนูหายจริงๆค่ะ
ฮะ เดือนนี้กระเป๋าเงินหาย เดือนหน้าอะไรจะหายอีกล่ะ ฮะ อย่ามาหัวหมอกับฉันนะ
เออ หนูไม่ได้หัวหมอนะคะ กระเป๋าตังค์มันหายจริงๆค่ะ
ถ้าเธอไม่จ่าย เธอก็จะไม่ผ่านโปรเหมือน คนนี้นะ
เงินค่าแป๊ะเจียของสองคนนี้ เดี๋ยวฉันจ่ายให้เองค่ะ
ดี ฉันชอบ พูดแล้วก็รักษาคำพูดด้วยแล้วกัน
ขอบคุณนะ
ถ้าไม่มีเธอ พวกเราคงแย่แน่ๆ
แล้วก็อย่าลืมจ่ายฉันแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราจัดการให้
คุณเชอรี่ เรื่องที่คุณเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆเนี่ย เรื่องเนี้ยกำลังจะถึงสำนักงานใหญ่แล้วนะ แล้วก็ตอนเนี้ยท่านประธานก็ได้ส่งลูกสาวเขาเนี่ยมาสมัครงานแล้วด้วย ไม่แน่นะ คนที่มาสมัครงานกับคุณเนี่ย อาจจะเป็นลูกสาวท่านประธานก็ได้ คุณระวังหน่อยนะ
หรอคะ แล้วจะทำไงดีคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครที่เป็นลูกสาวท่านประธานเนี่ย หรือว่า จะเป็นนายอีฟ หน้าตา ซื่อๆอยู่ด้วย
แล้วเป็นไง
โอ้ ดูจากท่าทางแล้ว ไม่น่าใช่ลูกสาวท่านประธานนะ หรือว่าฉันจะคิดมากไปเอง
สาธุ ขอให้ผ่านโปรสักทีเถอะค่ะ เพียง
ไม่น่าใช่คนนี้หรอก ถ้าเป็นลูกสาวท่านประธานเนี่ย คงไม่ต้องพึ่งสายมูช่วยให้ผ่านโปรหรอกมั้ง
ขออนุญาตเข้ามาทำความสะอาดค่ะ
ที่แท้ก็เป็นแกนี่เอง นี่ยายแม่บ้าน แกรู้ภาษาอังกฤษมาได้ไง Where is you learn English language from?
I have learned from website. คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรละ ไปทำงานไป
งั้นฉันขอตัวทำความสะอาดก่อนนะคะ
แล้วใครวะ ที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
ผมว่าละ ทำไมเราถึงเปลี่ยนพนักงานบ่อย ที่แท้คุณเรียกเก็บแป๊ะเจียนเอง
นี่คุณรู้ได้ไงคะ ใครไปบอกคุณฮะ
คุณคิดเหรอ ว่าคุณทำอะไรที่บริษัทแล้วจะไม่มีใครรู้
ต้องเป็นนางแม่บ้านที่พูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมที่ไปฟ้องคุณอะ
ไม่ใช่เขาหรอก ฉันเองแหละ
ถ้าเขาไม่บอกผม ผมก็ไม่รู้ ว่าคุณจะทำแบบนี้
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นคุณไมค์เองเหรอคะที่เป็นลูกสาวท่านประธาน คือฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณไมค์
ไม่ต้องไหว้ฉันหรอกค่ะ ฉันไม่ใช่ลูกสาวท่านประธานค่ะ
ฮะ ไม่ใช่ลูกสาวท่านประธานเหรอคะ
คุณไมค์เขาไม่ใช่ลูกสาวท่านประธานหรอก เขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนของผม เราได้คุยกัน เขาก็เลยเล่าให้ผมฟัง
อ้าว แล้วใครกันล่ะคะที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
ทำไมเหรอคะ ทำผิดแล้วใจมันร้อนรุ่มมันตกนรกเลยเหรอคะ ถึงขั้นกระวนกระวาย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ที่แท้ก็เป็นคุณเองเหรอคะที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
แล้วคุณว่า ให้ผมจัดการยังไงดีครับ
ตามหลักมนุษยธรรมแล้วเนี่ย ขูดรีดคนที่เดือดร้อน บทลงโทษของบริษัทเราคือไล่ออกสถานเดียว
ผู้จัดการคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจหรอกนะครับ ต้องถามลูกท่านประธานเอง
แล้ว ใครล่ะคะ ที่เป็นลูกท่านประธาน
เราสองคนเองที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
ที่แท้เธอสองคนนั่นเอง ที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
เอายังไงดีครับคุณหนู
ไล่ออกสถานเดียว
ไม่น่าเลยเรา
เธอ อย่าลืมให้เราผ่านโปรด้วยนะ
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว